ณวัฒน์ เข้าแจ้งความดำเนินคดีนายสนธิญา ข้อหาหมิ่นประมาท ลั่นคดีอาญาไม่มีการยอมความ ที่สภ.บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ณวัฒน์ พิธีกรและผู้จัดประกวดนางงามชื่อดัง เดินทางมาสภ.บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นการออกจากที่พักเป็นครั้งแรก หลังได้รับอนุญาตจากแพทย์ เพื่อเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายสนธิญา ในข้อหาหมิ่นประมาท เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสนธิญา สวัสดี แจ้งความเอาผิดณวัฒน์ โพสต์เฟซบุ๊กโจมตีรัฐบาลเรื่องวัคซีน ซึ่งทำให้ณวัฒน์ได้รับความเสียหาย จึงได้เข้าพบพนักงานสอบสวน แจ้งความดำเนินคดีกับนายสนธิญา สวัสดี โดยณวัฒน์เผยว่า ผมจะต่อสู้และใช้สิทธิ์ของผม เรียกร้องความยุติธรรมอย่างเต็มที่ จะไม่ยอมให้ใครมารังแกหลังจากที่ตำรวจจะออกหมายเรียก นายสนธิญามาดำเนินคดีตามกฎหมาย เป็นคดีอาญาไม่มีการยอมความ อย่าคิดว่ามีแก๊งสามช่าแล้วจะรังแกหรือทำอะไรคนอื่นได้อย่างสบายใจ ซึ่งหลังจากแจ้งความลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว ณวัฒน์จึงเดินทางกลับที่พักทันที